ผมพูดเต็มเลยว่า
เปิดเสรี
มาแล้ว กองทัพมาแล้ว
ทำไมมันไม่เห็นไอซีวะ
มันไอซีมันมองไงพี่เราเห็นว่าเราอยู่ในกิวไง
ไม่เพราะแต่พี่จุดพลุแล้วนะ
อ๋อ
จุดพูดเฉย
ไม่พี่
<laughs> พี่จุดพลุให้แล้วเนี่ย
พี่ยิ้มฮิวหน่อยดิผมเจ็บหนักพี่จะตัวระเบิดเลย
มาดิ วิ่งวิ่งมาดิเอาพวกลากพวกมันมาด้วย
โอ้ยแล้วพอฮิวก่อนตอนนี้ฮิวก่อนจะตายแล้วพี่พื้นต่างระดับพี่ฮิวฮิวผมครับผม
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วอาร์ตช่วยอยู่อาร์ต
เตรียมเตรียมทำไมไม่เข้ามา ลากลากมันไปหายซีลากไปหายซีเออ เนี่ย ลากมาลากมา ลากมาจุดพลุด้วย พลุด้วย
เอาใครแอบฆ่ากูเนี่ย
ใครอยู่นิ่งๆไล่ใส่หมดอ่ะ มานี่มานี่มานี่อยู่นี่
เออลากมันมาลากมันมาลากมันมา
นี่อยู่นี่เออไปข้างบนไปข้างบน
เออลากมา
ไปข้างบนไปข้างบนเร็ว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 ขึ้นมาไอ้ฟ้าปล่อยมันขึ้นมาไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าปล่อยมันขึ้นมาปล่อยมันขึ้นมาปล่อยมันขึ้นมาปล่อยขึ้นมา
มันไม่มา มันขึ้นมา
ไม่เชื่อไม่เชื่อ เออเออ
ต้องตายหมด
ตายปะ โอเคเรา mission complete สี่ตัวห้าตัวห้าตัวห้าตัว เข้าแล้วอ๋อ
แต่มันยังอยู่ โคตรแจกแต้มอ่ะไอ้สี
คือกะให้หมอเทศเขาว่างั้น อ๋อ
ไอ้สีมาบอกว่า มันโป๊เปล่า
บอกไอ้บับบับพี่บับมันบอกว่าอะไรมันมันไปลุมแล้วมันโดนเหยียบใหญ่เลย ไม่ต้องบับ เอาไว้ที่อาจจะไว้